ครับ
เนี่ยครับโจเซฟ จิตรเมืองนนท์ครับ
อ่าโจเซฟซ้อมมากี่วันไฟต์นี้
ก็รู้ตัวเมื่อวานครับ
รู้ตัวเมื่อวานแล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ก็มีครับวันที่
มีต่อยวันที่
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งต่อยที่
ครับ ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดตอนนี้เขาเลยดึงมานี่เลย
ครับ ใช่ครับ
อืมก็เลยมานี่แทนก่อนเนาะ
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตรเมืองนนท์ครับ
ก็ที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมโจเซฟบ้าง
ครับ ก็มีอเล็กน้องเร็วครับก็
ก็คือพวกพี่ๆน้องในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันตอนนี้โจเซฟอายุ
ครับ ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณร้อยแปดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่ครบเครื่อง
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอกับใจเพชรเนาะยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ทันดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเขาแทนเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ไปแก้แก้บนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนเราไปแก้ไขวุฒิเข้าไปทีเนาะล่าสุดเลยโจเซฟต่อยไปที่
ครับ ครับ ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรธงชัยครับ
เปรมั้ง
แพ้ครับ
พ่ายแพ้คะแนนเหรอ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สามนี้ต้องปล่อยไปร้อยสี่เจ็ดเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ ก็เกินนิดหน่อย
ประมาณ
ปอนด์จุดเจ็ด
กันนี้ผ่านไปแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
ก็ใช้ได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่าเอาชนะนะ
ครับ ครับ ครับ
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็คุมนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ปอนด์โลสองโล
อ่าต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยของโจเซฟ
ก็เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยแล้วเนาะ
ครับ
โจเซฟคนประเทศ
สโลวาเกียครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้ทำให้เต็มที่ครับ
อ่าถึงจะมาแทนแต่มีรายการอยู่วันที่หนึ่ง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ